ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากฮอสไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในแอปนะครับหมากฮอสขั้นเทพนะครับ
โอนไปแล้ว
หมากฮอสขั้นเทพออนไลน์นะครับ มาพบกับคู่ต่อสู้นะครับ
รีบๆไปทำแล้วก็จ่ายค่างวดมาสองสามงวด
ทางบ้านนะครับ อาจจะมีเสียงนะครับ คุยกันบ้างนะครับ ก็อยู่ในนั่งกันอยู่ในที่สาธารณะนะครับสาธารณะนะครับ ก็อยากจะทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับฟังนะครับ ไปครับขึ้นยี่สิบสองไปนะครับ ตำแหน่งนี้ขึ้นยี่สิบสี่ครับ นะครับ จังหวะต่อไปนะครับ ก็ไปครับยี่สิบสามไปครับ นะครับ เป็นโจรห้าแต้มนะครับหมากหงายนะครับ ก็ ห้าแต้มก็ห้าแต้มนะครับ ก็เอาอะไรดีครับ เดินยังไงดีครับ ไปยี่สิบหกครับไปยี่สิบหก อ่า เจอห้าแต้มแต้มนี้นะครับ ก็ จังหวะนี้นะครับ ขึ้นไปค้ำไหมครับ ไปค้ำไว้ก่อน ต่อไปเลยครับ เขาก็อาจจะต่อเรานะครับ อาจจะเดินเจ็บมาสิบหรือเปล่าต่อนะครับ ต่อตำแหน่งนี้นะครับ ก็ วิ่งไปยี่สิบสามได้ไหมนะครับ วิ่งไปยี่สิบสาม ไปครับ เดี๋ยวเวลาหมดนะครับ คิดช้าไม่ได้นะครับ เดินสองมาหกนะครับสองมาหกแล้วก็ เข้ากินนะครับ ต่อทิ้งครับ เข้ากินเลยครับ เปิดโล่งๆให้เข้าฮอตไปเลยนะครับ หนีนะครับ หนีตำแหน่งนี้นะครับ ก็ วิ่งเข้าฮอตได้ไหมครับ ไปครับ วิ่งเข้าไปเลยครับ เวลาไก่เก้าฟ้าก็จะหมดนะครับ รูปนี้ไม่ค่อยได้ทบเจอเท่าไหร่นะครับ ก็ อย่าว่ากันนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็เดินเดินไปสิบแปดเลยนะครับ เดินไปสิบแปดเลยนะครับ ให้เขาแทรกกินนะครับ อ่าแทรกกินแล้วครับ ไปต่อครับวิ่งไปเลยครับ เข้ากินยี่สิบสามนะครับ ก็วิ่งเข้าฮอตนะครับ ก็กินไปครับ อ่า ตอนนี้กินคนละตัวได้ไหมครับนะครับ คนละตัวนะครับ คนละตัวไปครับ กินครับ ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ก็ วิ่งเข้าฮอตนะครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับ อ่าตำแหน่งนี้นะครับก็ขวางไว้นะครับ เดินเบี้ยขวางไว้นะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะยอมแพ้นะครับตอนนี้นะครับ เกมที่หนึ่งนะครับไก่เก้าฟ้าเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
<laughs> เราก็ไปเจอกันแผ่นที่สองนะครับไก่เก้าฟ้าเป็นคนเดินทีหลังนะครับ คู่ต่อสู้พุ่งหัวมานะครับ อ่าตำแหน่งนี้ก็ไปครับ เดินสิบนะครับ เดินสิบห้านะครับ คู่ต่อสู้เล่นเป็นอีปุ้มนะครับ เดินไปสิบนะครับ จะต่อเราหรือเปล่านะครับ ตำแหน่งนี้ครับก็ ไปครับ เป็นสามตัวเรียงนะครับปะทะอีปุ้มนะครับ นะครับ เดินเจ็ดนะครับ
มากับนายหรือว่ามาติดต่อใครคะ
มากับทนายครับ
อ่าตาต่อไปนะครับ
มากับแฟนไหมคะ
แก้วครับ
ขอแก้นะครับ อ่าตาต่อไปนะครับ <laughs> ตาต่อไปก็เดินสิบสองนะครับ
เพิ่งกินกาแฟ
คู่ต่อสู้ต่อมานะครับเดินสิบสี่นะครับตำแหน่งนี้นะครับเขาจะต่อเราหรือเปล่าครับเกมนี้เข้ากินนะครับเข้ากินเราให้กินนะครับไปครับ เจอซามูไรนะครับ แต้มนี้คือแต้มซามูไรนะครับไปครับ จังหวะนี้เราเข้ากินนะครับหนึ่งนะครับสองตกตานี้นะครับตกตาที่ สามสิบนะครับ นะครับ แล้วเข้ากินสองด้านนะครับอ่าคู่ต่อสู้กินมาฝั่งนี้นะครับไก่เก้าฟ้าก็กินตกตาที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็ตอนนี้ก็ดูนะครับกินกี่ต่อนะครับหนึ่งนะครับสองครับสามครับ สี่ครับสี่ต่อนะครับขอบคุณครับ ก็จบเกมนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกด ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์พูดไปชัดครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ